แก้ไขปัญหาตะคริว ระหว่างนอนหลับอย่างไรดีอุ้ยมันเจ็บทรมานมาก หลายคนถามพี่ปลามาเลยคำถามนี้ ระหว่างนอนเป็นตะคริวแก้ไขอย่างไรดีล่ะพี่ปลาคำตอบอยู่ในคลิปนี้แล้ว หลังจากฟังคลิปนี้จบทุกคนจะได้รับคำตอบแน่นอนแต่อย่าลืม กดถูกใจกดติดตามช่อง YouTube Healthy Fish Page Healthy Fish by พี่ปลา แล้วก็เพจต่างๆที่พี่ปลาทำอยู่เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆ ที่พี่ปลาจะส่งมาให้ แล้วเรามาลุยกันเลย แน่นอนเลย โอ้โหหลายคนกลางคืนนอนแล้วเป็นไงครับปวด แล้วบอกเลยว่า ทรมานมากเลย สงสัยจะเป็นตะคริว และอาการอย่างไหนล่ะที่เรียกว่าตะคริวตะคริวตะคริว เรามาดูกันเลยว่าอาการอย่างไหนที่เรียกว่าตะคริว ตะคริวคืออาการหดเกร็งที่ทำให้กล้ามเนื้อปวดและเป็นก้อนแข็ง ซึ่งพี่ปลาบอกเลยว่าจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลัน โดยที่เราเองก็ป้องกันหรือบังคับไม่ได้เลย บางครั้งอาการเจ็บปวดหรือเจ็บกล้ามเนื้อมัดที่เกิดจากการหดเกร็ง ซึ่งอาจจะเป็นอยู่แค่ช่วงหนึ่งหรือทิ้งไว้สักพักอาการก็จะดีขึ้น อ้าว คราวนี้เรามาดูเลยการเกิดตะคริวมันจะเกิดกับกล้ามเนื้อส่วนไหนอย่างไร เราจะได้แก้ไขได้อย่างถูกต้อง การเป็นตะคริวนี้อาจขึ้นกับกล้ามเนื้อส่วนใดของร่างกายก็ได้ และอาจเกิดกับกล้ามเนื้อเพียงมัดเดียวหรือหลาย ๆ มัดพร้อมกันก็ได้ ในบางราย อาจมีอาการตะคริวที่ขาในขณะนอนหลับ ตอนกลางคืนจะสะดุ้งตื่น หรือเรียกว่าตะคริวกลางคืน ซึ่งมักเกิดกับกล้ามเนื้อขา แล้วก็พบได้บ่อยในวัยกลางคนแล้วก็ผู้สูงอายุอุ้ยแล้วสาเหตุของตะคริวสาเหตุของตะคริวคืออะไรกันแน่อยากรู้ แน่นอนมาฟังพร้อมพี่ปลาเลยคำตอบอยู่ในนี้แล้ว แน่นอนเลย โอ้โห ปัจจุบันยังไม่ทราบสาเหตุที่เกิดตะคริวอย่างแท้จริงแต่เชื่อไหม อาจเกิดจากการที่เอ็นและกล้ามเนื้อไม่ได้ยืดตัวบ่อยๆ ก็เลยทำให้มีการหดรั้งหรือเกร็งได้ง่าย เมื่อมีการใช้กล้ามเนื้อส่วนนั้นมากเกินไป นอกจากนี้พี่ปลายังอยากจะบอกว่าอาจเกิดจากเซลล์ประสาทและเส้นประสาทที่ควบคุมการหดและคลายตัวของกล้ามเนื้อทำงานผิดปกติไป หรืออาจเกิดจากการไหลเวียนของเลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่ดีก็ได้ เอาแล้วมีปัจจัยอะไรที่ทำให้เกี่ยวข้องทำให้เราเกิดตะคริวพี่ก่อนอื่นพี่ปลาอยากจะเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง หลายคนก็บอกว่านอนกลางคืนแล้วหูนอนแล้วมันเป็นก้อนขึ้นมาที่บริเวณน่อง แล้วก็สิ่งที่ทำมันเจ็บบางทีอยากจะร้องไห้เลย พี่ปลาบอกเลยว่ามันมีวิธีการแก้ไข แล้วเราฟังคลิปนี้เรานำไปใช้เลยว่าแก้ไขอย่างไร แต่อย่างอื่นฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วก็นำไปทำตามเลยค่ะ แน่นอน ปัจจัยเหล่านี้เพราะว่ามีส่วนเกี่ยวข้องกับของการเกิดตะคริว ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่สามารถระบุสาเหตุที่แท้จริงของการเกิดตะคริวได้ แต่เราก็บอกได้คร่าวๆว่าสิ่งเหล่านี้เกี่ยวข้องกับการเกิดตะคริวคือ 1. ดื่มน้ำน้อยเกินไปทำให้เซลล์กล้ามเนื้อเนี่ยขาดน้ำ 2. ภาวะเกลือแร่ในร่างกายไม่สมดุลโดยเฉพาะโซเดียมโพแทสเซียม ได้แก่อาการท้องเดิน อาเจียน เสียเหงื่อมาก หรือรับประทานอาหารที่ไม่สมดุล ซึ่งอาจทำให้เป็นตะคริวรุนแรง คือเกิดกับกล้ามเนื้อหลายส่วนของร่างกาย และมักจะเป็นอยู่นาน ข้อที่ 3 ผู้ที่มีภาวะแคลเซียมในเลือดต่ำก็อาจจะเป็นตะคริวได้บ่อย 4. หญิงตั้งครรภ์อาจเป็นตะคริวได้บ่อยขึ้น เนื่องจากระดับของแคลเซียมในเลือดต่ำ หรืออาจเกิดจากการไหลเวียนของเลือดที่ขาไม่สะดวก ข้อที่ 5 กล้ามเนื้ออ่อนล้า กล้ามเนื้ออ่อนล้าก็เป็นสาเหตุสำคัญของการเกิดตะคริว เรามาฟังกันเลย ว่าเป็นสาเหตุสำคัญอย่างไร กล้ามเนื้ออ่อนล้าหรือกล้ามเนื้อที่อ่อนแรงจากการใช้งานติดต่อกันเป็นเวลานาน หรือการทำงานหนักจะทำให้เกิดตะคริวได้บ่อย 6. การได้รับบาดเจ็บที่กล้ามเนื้ออาจเกิดจากการกระแทกทำให้เกิดอาการฟกช้ำที่กล้ามเนื้อ 7. กล้ามเนื้อขาดการยืดหยุ่น กล้ามเนื้อที่ตึงจะเกิดตะคริวได้บ่อย 8. กล้ามเนื้อขาดเลือด หากออกกำลังกายอย่างหนักโดยที่ไม่ได้วอร์มอัพจะทำให้เลือดไปเลี้ยงกล้ามเนื้อไม่พอ 9. การนอน นั่งหรือยืนในท่าที่ไม่สะดวกนานๆพี่ปลาบอกเลย ก็ทำให้เกิดการไหลเวียนของเลือดไม่สะดวกและที่สำคัญ เกิดตะคริวได้เช่นกัน เอา 10. ผู้ที่มีภาวะหลอดเลือดแดงแข็งหรือหลอดเลือดแดงตีบตัน เช่น ผู้สูงอายุอาจเป็นตะคริวขณะที่เดินนานๆ เนื่องจากการไหลเวียนของเลือดไปที่ขาไม่ดี ในกรณีนี้พี่ปลามีเรื่องเล่า ถ้าเราเป็นผู้สูงอายุแล้วสิ่งที่เราต้องระวังคือ ถ้าเราเดินนานๆอาจจะเกิดตะคริวได้ เพราะฉะนั้นเราต้องมีการพัก เราต้องมีการระมัดระวังในเรื่องของตะคริวต่างๆ ที่จะเกิดขึ้น โอ้มันเจ็บมันปวด โดยเฉพาะใครที่เคยเป็น แล้วคราวนี้เรามาดูเลย ถ้าเกิดปัญหาต่างๆเหล่านี้จริงๆ แล้วเราจะทำอย่างไร แน่นอนก่อนอื่นสำหรับผู้สูงอายุที่เกิดตะคริวขึ้นพี่ปาบอกเลยต้องนั่งพักก่อน ไม่งั้นถ้าเกิดเรายังทำงานต่อหรือเดินต่อเนี่ยโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเมื่อเกิดอุบัติเหตุมันจะเกิดอันตรายต่างๆ ตามมามากมาย ปัญหาตะคริวที่เจอก็คือส่วนมากเป็นตะคริวขณะที่นอนหลับ แล้วเราจะแก้ปัญหาตะคริวอย่างนี้อย่างไร แน่นอนเลย พี่ปามีคำตอบให้ ระหว่างที่เรานอนหลับเกิดเราเป็นตะคริวขึ้นมา เราจะแก้ไขปัญหาเหล่านี้อย่างไร เรามาฟังกันเลย เทคนิคการแก้ปัญหาการเกิดตะคริวระหว่างนอนหลับ พี่ปลาบอกเลยโอ้โหหลายแต่หลายคนถามมา คนเนี่ยมักจะไปเป็นตะคริวระหว่างนอนหลับ ควรนอนในท่าที่เรียกว่าผ่อนคลาย อย่าให้กล้ามเนื้อของเราตึง และเราก็ควรห่มผ้าให้ร่างกายของเราอบอุ่น หากเกิดอาการเป็นตะคริวขึ้นมาในตอนกลางคืนหรือในขณะที่นอน ให้เรายืดกล้ามเนื้อโดยยืดขาให้ตรง กระดกปลายเท้าขึ้น ค้างไว้ 5 วินาทีทำแบบนี้ 5-10 ครั้ง แล้วเราก็นวดกล้ามเนื้อขาเป็นวงกลมก็จะหาย อีกครั้งหนึ่งที่พี่ปลายอยากจะทวนนะคะ ถ้าใครเป็นตะคริวโดยส่วนมาก เราจะเป็นตะคริวระหว่างหลับ ให้เรานอนในท่าที่ผ่อนคลาย อย่าให้กล้ามเนื้อตึง และก็ห่มผ้าให้ร่างกายของเราอบอุ่น และหากเกิดอาการเป็นตะคริวขึ้นมาในตอนกลางคืน หรือในขณะที่นอนย้ำและย้ำเลย ให้เรายืดกล้ามเนื้อขา โดยยืดขาให้ตรง กระดกปลายเท้าขึ้น ค้างไว้ 5 วินาที ค่อยๆนับ 1 2 3 4 5 ให้เราทำแบบนี้ 5-10 ครั้ง แล้วก็นวดกล้ามเนื้อขาเป็นวงกลมจนกว่าจะหาย และถ้าหากเราเนี่ยมักจะเป็นตะคริวตอนกลางคืนบ่อยๆ ก็ต้องดื่มนมก่อนนอน เพื่อเพิ่มแคลเซียมให้กับร่างกาย แล้วก็ยกขาของเราให้สูงขึ้น แน่นอนหลายคนบอกอุ้ยหนูทานนมวัวไม่ได้เลยหนูแพ้นมวัว หนูจะทานนมอะไรดีจำได้ไหมคะพี่ปลาได้ทำคลิปหนึ่งเอาไว้มีนมหลายอย่างมากเลย ที่เราสามารถทานแทนนมวัวได้ แล้วก็ให้โปรตีนให้คุณค่าต่างๆมากมาย มีทั้งนมอัลมอนด์นมพิชาติโอ แล้วก็นมถั่วเหลืองและนมอีกหลายชนิดที่สามารถใช้ทานแทนนมวัว เราไปเลือกทานกันเลย และแน่นอนเมื่อเราทานแล้ว เราก็ต้องดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรง เดี๋ยวเรามาดูกันต่อซิว่าเราจะแก้ไขหรือป้องกันอาการตะคริวระหว่างนอนหลับอุ้ยทำให้เรานอนไม่หลับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุถ้าตื่นกลางคืนแล้วการที่จะนอนต่อนั้นยากมากๆ แน่นอนเลย เราต้องใช้หมอนรองขาของเราให้สูงขึ้นจากเตียงประมาณ 10 เซนติเมตรหรือประมาณ 4 นิ้ว พร้อมทั้งยึกกล้ามเนื้อมัดที่เกิดตะคริวบ่อยๆ นอกจากนี้โอ้พี่ปลาบอกเลยนะคะ การดูแลสุขภาพ การดูแลร่างกายของเราให้แข็งแรง ออกกำลังกาย การพักผ่อนนี่คือสิ่งที่จำเป็นมาก และที่สำคัญสำคัญสำคัญมากๆ คือ สุขภาพของเราต้องพร้อม เมื่อสุขภาพเราพร้อมทุกอย่างดี อาการตะคริวที่เราเป็นอยู่ก็จะลดน้อยลงหรือหายไปแน่นอน ถึงตอนนี้แล้วพี่ปลาอยากจะบอกเลยว่าปัญหาเรื่องตะคริวระหว่างนอนหลับ เป็นปัญหาที่หลายคนพบแต่เราแก้ไขได้ วิธีการที่แก้ไขวันนี้คือทำความเข้าใจว่าตะคริวมันคืออะไร แล้วสิ่งต่างๆเหล่านี้เราจะบอกเลยว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้หมด ถึงตอนนี้พี่ปลาอยากจะให้แชร์ข้อคิดเห็นแชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันแล้วมาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกัน กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลา แล้วอย่าลืมเพจถ้าใครสนใจทำ YouTube พี่ปลามีเพจคุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ช่อง YouTube คุณครูพี่ปลายูทูบเบอร์ทักไปถามสิ่งสงสัยได้แล้วพี่ปลาจะตอบให้ เรามาลุยพร้อมกันเลยค่ะ ลุย1000X